ผลงานเพลงชื่อดัง
ประจำโต๊ะวีหนึ่งไหมคะบอส
ไม่รู้ว่าโต๊ะไหนแต่เขาบอ
อ่า
ฝากกดแชร์หน่อยนะครับทุกคนฝากกดแชร์หน่อยนะครับ
กว่าเนาะอยู่โซนทางนู้นแถวบ้านเก่าไม่กวาง นะครับผมเขาจะมานักร้องดังนะครับผมเป็นนักร้องชื่อดังเป็นผู้หญิงรอติดตามว่าเขาจะมาเป็นใครนะครับผมวันนี้ก็ส่งกำลังใจให้ทุกคนแบบว่าให้ enjoy นะครับ
ฝากกดแชร์หน่อยนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณบอสเป็นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะและผู้บริหารร้านฟินคลับด้วยค่ะ
จ้า
โอเคค่ะและในค่ำวันนี้นะคะหนุ่มหล่อมาในทีมนักศึกษาหนุ่มกับพี่ฟางขา
ออนไลน์ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ
ค่ะพี่อ้ำ
หล่อมากเลยคุณพ่อขาทำไมวันนี้เพลงหนูม่อนหนูนิดจังนะวันนี้หนุ่มหล่อมาในทีมหนุ่มมาเฟสที่
แมนอยู่
เปิดตัว F
ฝากกดแชร์หน่อยนะครับออนไลน์
12
ว้าวน้องบาติจะลูกจ๋า
และในค่ำคืนนี้
เออ
อีกครั้งแล้ว เจ้าชายฟอร์เดียวกำลังกลับมา
เดี๋ยวว่างๆจะทำให้หนูเป็นเจ้าชายฟอร์เดียวให้ได้เลยทีเดียวเชียว
จ้า
ขออนุญาตใช้โปรเหมากับคุณบาจิที่
เท่
41 ดื่ม
ฮ่า
ออนไลน์ครับมีใครจะเหมาเพิ่มมาเข้ามาได้เลยนะครับออนไลน์ครับ
เดี๋ยวเราจะวนไปเรื่อยๆ 442 จนถึงวันปิดแท็กเลยทีเดียวเชียว
โอเคได้เลย
มีใครจะเหมาพิมพ์
41ดื่มครั้งที่ 1 41ดื่มครั้งที่ 2และ41ดื่มครั้งที่ 3
จ้า ฮ่า เย
มีใคร
้
ไปต่อเลยค่ะกับอีกหนึ่งหมายเลข
จะเหมาเพิ่มเติมไหมครับออนไลน์
จ้า
F F 32
ว้าวน้องอาชัยวันนี้เขามากัน
มีใครจะเหมาวันนี้เหมาอยู่ที่ 40 ดื่มนะครับ
อีกครั้งจะให้เขาเป็นเจ้าชายฟอร์เดียวเหมือนกันค่ะ
เออ
วันนี้ ได้ครับได้เลย
และในค่ำคืนนี้
ฮ่า
ขออนุญาตใช้โปรเหมาเหมาที่
เท่ เท่
40 ดื่ม
ว้าว
40 ดื่มครั้งที่ 1 40 ดื่มครั้งที่
จ้า ฮ่า
2และ40 ดื่มครั้งที่ 3ค่ะ
45ดื่มออนไลน์จ้ะ
โอ้
46 ดื่มค่ะ
พี่แจม46แล้วพี่แจมสู้
46 ดื่มครั้งที่
พี่แจมสู้มา
จ้า
1ยังไงคะ
พี่แจมพี่แจม
พาไปจ้าออนไลน์จากพี่อุ้ยจ๋า
ออนไลน์
พี่แจ
น้องอุ้ย
ยังไง
มพี่แจม
ขึ้นไปอีกแล้วนะจ๊ะและรอบนี้เป็นยัง
คะ 46 ดื่มครั้งที่2
50ดื่มจ้ะ
เออแม่กวางว่ายังไงบ้างเขียวว่ายังไงจ๊ะแม่
55 ดื่มครั้งที่ 1
พี่แจม 55แล้วพี่แจม 55สู้มา
พี่อุ้ยจ๋าว่ายังไงเพิ่มไหมจ๊ะเพิ่มไหมจ๊ะ
สู้มาพี่แจมสู้มา
55 ดื่มครั้งที่ 2
บอกเลยนะจ๊ะว่าถ้าพลาดแล้วนะจ๊ะพี่จ๋าต้องอดใจรอเป็นวันพรุ่งนี้ทีเดียวเลย
พี่แจมสู้มา 55 แล้ว พี่แจมสู้มาเลย
ออนไลน์ว่าไงจ๊ะ
นะจ๊ะ
60ดื่มจ้ะ
เออได้อีกจ้ะพี่จ๋าได้อีกฟังจ้าว่ามันได้อีก
ฮะ
62 ดื่มครั้งที่ 1
เออ
62ดื่มครับพี่แจม
ยังไงดีแม่ยังไงดี
62 ดื่มครั้งที่2
จ้า เพิ่มอีกจ้าเพิ่มอีกจ้าพี่
พี่แจม 62 ดื่มมา
ที่ร ไหร่
เพิ่ม
70
หนูว่าจะ
ไหมจ๊ะถ้าไม่เพิ่มแล้ว
65ดื่มจ้ะแม่
เอาอีกจะเอาอีก
67ดื่มครั้งที่หนึ่ง
ค่ะ
บ้านเขียวใช่ไหม
บ้านเขียวผสมด้วยค่ะ
บ้านเขียว 67 ครับ
แม่กวางจ๋าต้องบอกเลยนะจ๊ะว่าเมื่อวานถุงรองเท้าสองคู่ที่มอบ
จ้า
พี่แจมครับ
ให้จากพี่แจมจ้าแจมเป็น
67 ครับ 70ไหม70 ไหม70 ไหม
มูลค่า 1,500 บาทค่ะ
70ไหมพี่แจมสู้มาสู้มาเลยพี่แจม
รองเท้าสองคู่รุ่น limited edition
ต่อไปก็จะเป็นรถยนต์ค่ะ
70ดื่มจ้ะ
เอาอีกนะพี่จ๋าได้อีกได้อีกได้
แม่จ๋า
72 ดื่มครั้งที่หนึ่ง72ดื่มจากบ้าน
อีก
ครั้งที่สอง
72แล้วครับ 72 แล้ว
แม่จ๋าไปเลยสวยๆมาเลยกับหนุ่มคนนี้100ไปเลยกับ
พี่แจม 72 แล้ว
เมื่อวานได้เกิด
แม่
อาจจะมีค่ะ72
โอเค
โอเคครับ
ดื่มครั้งที่สามค่ะ
ว้า
โอเคจ้ะขออนุญาตไปต่ออีกหนึ่งหมายเลขจ้ะได้แก่
ว โอ้โห
F
เอ๊ะ
แมวดำ
ว้าว
โอเค และในค่ำคืนนี้
โอ้โห
เดี๋ยวใช้โปรเหมาเหมากับแมวดำที่
เฮ้
40 ดื่มจ้ะ
ว้าว
40 ดื่มครั้งที่หนึ่ง
ฮ่า
แม่มิงมีบ้านเขียวอีกไหมแม่
เพิ่มไหมจ๊ะแม่
โอเค40 ดื่มครั้งที่หนึ่ง
ฮ่า
40 ดื่มครั้งที่สอง
ฮ่า
และ40 ดื่มครั้งที่สามจ้า
หมดหรือยังจะพี่อุ้ยจ๋า
ครับขออนุญาตไปต่ออีกหนึ่งหมายเลขค่ะ
ฮ่า
ได้แก่ F
เอ๊ะ
F 63
ว้าว ขอปักเกอร์ลูก
โอเคพี่น้องลูกพี่
และในค่ำคืนนี้ ขออนุญาตใช้โปรเหมาเหมาที่
ที่
เฮ้
40 ดื่ม
ว้าว
ว้าวหล่อจัง
ป้า
เออ
40 ดื่มครั้งที่หนึ่ง40 ดื่มครั้งที่สองและ40 ดื่มครั้งที่สาม
ใช่
เออ
โอเคขออนุญาต
ไปต่อ
ไปต่ออีกหนึ่งหมายเลขจ้ะ
ได้เลยกับ
แม่ประกาศก็ได้อ่ะ
F33
พี่จ๋า F33 ขออนุญาตมอบช่อดอกไม้ให้เลย
ลูกชายหัวสีหัวหนอง
ไม่ใช่
หาหัวแก้วหัวแหวน
หัวแก้วหัวแหวนนี่
อ๋อโอเค อ่ะมอบช่อดอกไม้ก่อนเลย
ว้าว
และในค่ำคืนนี้
อยากได้จ้า
โอเคพี่อ้อยพี่น้ำหวานครับเดี๋ยววิประกาศ
ขออนุญาตใช้โปรเมาเมากับบ้านปูริเยอรมันที่
เช่
40ดื่ม
ว้าว
40ดื่มครั้งที่หนึ่ง
ฮ่า
40ดื่มครั้งที่สอง
มีใครสู้ไหมครับอะไร
40ดื่มครั้งที่สาม
เย้
โอเคจ้ะแม่อุ้ยขอไปต่อ2เบอร์จ้ะ
ได้เลย
โอเค
ได้แก่ F
เอ๊ะ
40
ว้าว
มีของหยอด
และในค่ำคืนนี้
ว้าว
มีช่อไหม
เดี๋ยวใช้โปรเหมาเหมาที่40ดื่มจ้ะ40ดื่มกับพี่อ้อยครั้งที่หนึ่ง40ดื่มครั้งที่สอง และ40ดื่มครั้งที่3จ้ะ
ว้าว
แม่ไปต่ออีกหนึ่งหมายเลขจ้ะได้แก่ F 30
อันนี้เขาเหมือนนักศึกษาจริงๆเลยนะ
เอ้ย
เขาหล่ออ่ะ
หล่อจัง
เขาหล่อเลย
พี่ฟางจ๋าหล่อไหมหล่อไหม
เออ
หล่อจัง
พี่ฟางบอกว่าเทพปั้นหน้าเหรอพี่ฟางบอก
ใช่เลยจ้ะแม่จ๋า
ฟินแลนด์หล่ออ่ะ
โอเคจ้ะและในค่ำคืนนี้
โอ้
เป็นใช้โปรเหมาที่
เจ๊
40 ดื่มจ้ะ
ฮ่า
40 ดื่มครั้งที่หนึ่ง
ฮ่า
40 ดื่มครั้งที่สอง
ฮ่า
และ40 ดื่มครั้งที่สามจ้ะ
โอ้โห ว้าวว้าวว้าว
มีใครจะเหมาเพิ่มเติมไหมครับอะไร
หมดหรือยังครับพี่อ้อย
โอเคน่าจะหมดแล้วจ้ะ
ถ้าหมดแล้วขออนุญาตมอบช่อดอกไม้ก่อนเลยนะจ๊ะขออนุญาต
ได้
จ้า
ไป F แรกเลยได้แก่
เลย
F124
อ่า ไม่มาเหรอ
ไม่มาขออนุญาตไปต่อกับ
ขออนุญาต แม่หนู
F19
เอาน้องป้านมาเลยลูก
เออ มาเลยจ้ะ
อ่า
น้องป้ามานานบีที
ดูนานมาก
เออ
โอ้ยดูไม่ออกเลย
จำน้องไม่ได้
จ้ะไปต่อ F122 น้องนภัสเลยค่ะ
อ่า มาเลยลูกรับแทน
โอเคนะคะและต่ออีกหนึ่งหมายเลข F112 น้องทีโอค่ะ
เออมาเลยลูก
เออ
ไปต่อกันเลยกับ F114 น้องเพอ
เออ
โพ โพ
น้องเพอ
น้องโพ
ใช่
น้องเพอแทม
น้องโอน้องเพิร์ดแฮมโอเค ไปต่ออีกหนึ่งหมายเลข F123 น้องปิ๊งปิ๊งค่ะ
แม่วันนี้หนูแต่งตัวสวยหนูยืนหน้ากล้องนานๆได้ไหม
ไปต่อ ทำไม
โอเค
ไปต่อกับ F
49 ค่ะ
124 ไม่มาครับ
จ้า ต้องบอกเลยนะจ๊ะ F49 น้องพาราโด
มูลค่าในนี้ประมาณ 50,000 กว่าบาท
ใช่แล้วจ้ะแม่จ๋า
เออ
แม่หนูขออีกหนึ่งหมายเลข
มาเลยลูก
F111 น้องนาวีค่ะ
เออ
กางเกงหนึ่งตัว AirPods และเคสโทรศัพท์จ้ารวมมูลค่ามากกว่า 7,000 บาท
เออ
ไปต่อกับน้อง
เอฟไหน
เด็กสมบูรณ์ค่ะ
ได้เลย
อ่า
เด็กชายเด็กสมบูรณ์นะจ๊ะ F59 ค่ะ
แม่ยัง
เออ
รองเท้าสนับสนุนนะจ๊ะเนื่องจากว่าน้องวิ่งรอบขอนแก่นแล้วแต่ยังไม่ผอมขออนุญาตขยายพื้นที่ไปถึงอุบลราชธานีและอุดรธานีค่ะขอให้หนูผอมในเร็ววันนะลูกนะ
โอเค โอเค โอเค
แม่จ๋าแล้วยังมีอีกหนึ่งตัว
อุ้ย จ้าเหอะ
และหนึ่ง
น่ารัก
ทำไม
ช่อ
ทำไมแบวจัง
จัง
แบวมากเลย
ขออนุญาตเปิดตัว F112 น้องทีโอค่ะ
โอ้
แม่หนูอยากได้จัง
ไปซื้อสิ
เอา
ไม่
เนียนจัง
ขอได้ไหมมิกกี้อยากได้
ยังจ้า
เออเออ
จัง ตอนเด็กแม่ไม่ซื้อให้เล่น
ทำไมฟังเสียงน่ารักจังโอเคค่ะและในค่ำวันนี้นะคะเชื่อว่าทุกคนที่หน้าร้านพร้อมแล้ว
เออ
จ้า
ทีมงานมาม่าสั่งพร้อมแล้ว
จ้า
ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราจะเริ่มต้นการ
ประโม
มู
โอเคอะไรเพิ่ม
มาวันนี้หนุ่มหล่อมากเลยนะคะมาแล้ว
ประมูลมาได้เลยครับอะไร
เบอร์แรกเบอร์ไหนดีจ๊ะวันนี้
มากันเด้อ
19 เนี่ยไม่เหมาจากพี่มาเลย
เนาะ อ่า
ไปก่อนเลยกับ F95 จ้ะ
จ้า
เออ
โชกุนลูกโชกุน
ออนไลน์เปิดมา2ดื่มครั้งที่ 1
จ้า
อะไรสู้ไหมครับอะไรอะไรสู้มาได้เลยนะครับสองดื่มแล้ว
ว้าวหล่อ 2 ดื่มครั้งที่
จ้า
2และ2ดื่มครั้งที่3 ไปต่อกับ
จ้า
F56
อ่า
แม่จ๋าอันนี้คือเลขเบอร์หรือเลขมงคล
ออนไลน์เปิดมา
ถ้าคืน
จ๊ะ
2 ดื่มครั้งที่
จ้า
ค่ะ
1 2ดื่มครั้งที่
ออนไลน์สู้ไหมจ้า
ค่ะ
2และ2ดื่มครั้งที่
ค่ะ
3 ไปต่อ F112
น้องไตโอลูก
ออนไลน์เปิดมา3ดื่มครั้งที่ 1 3ดื่มครั้งที่
ค่ะ
ออนไลน์ใส่มาได้เลยนะจ๊ะ
2 3 ดื่มครั้งที่3
เออ
ไปต่ออีกไหมจ๊ะพี่จ๋า
ไปต่อ F101
จ้า
ค่ะ
พอครับ
ออนไลน์เปิดมา2ดื่มครั้งที่
ออนไลน์เพิ่มเติมได้เลยนะจ๊ะ
ค่ะ
1 2ดื่มครั้งที่2
ค่ะ
ทำไมไม่เอาผิด
เพิ่มไม่ได้ไหมจ๊ะเพิ่มไม่ได้ไหมจ๊ะ
โอเคจ้ะ
มีเพิ่มเติมไหมจ๊ะ
เพิ่มไหมจ๊ะพี่
เออ
และ2ดื่มครั้งที่3 ไปต่อ
ไปต่อ F22 22ออนไลน์เปิดมา4ดื่มครั้งที่1 4ดื่มครั้งที่
เออ
ค่ะ
2และ4ดื่มออนไลน์จ้ะ
ไปต่อ F19
ค่ะ
ไม่ลูก
ออนไลน์เปิดมา2ดื่มครั้งที่1 2ดื่มครั้งที่2 2ดื่มครั้งที่3
เออ เออ
จ้า
ไปต่อ F113
จ้า
จ้า
น้องเตี๋ยว
ลงไป 113ออนไลน์เปิดมา 5ดื่ม
เดี๋ยวเดี๋ยว
5ดื่มครั้งที่ 1เฮ้ยทำไมก๋วยเตี๋ยวปล่อยชายเสื้อเราดูหล่อจัง
ค่ะ อ่า
5ดื่มครั้งที่ 2และ5ดื่มครั้งที่
จ้า ค่ะ
3ไปต่อ F89 จ้า
จ้าพี่เพิ่มเลยเพิ่มเลย
ออนไลน์เปิดมา 2ดื่มครั้งที่1 2ดื่มครั้งที่ 2และ2ดื่มครั้งที่
ค่ะ จ้า
โอเคพี่อ้ำต่อเลยจ้ะ
3ได้เลยจ้ะไปต่อ F123
อ่า
ออนไลน์เปิดมา2ดื่มครั้งที่ 1 2ดื่มครั้งที่ 2และ2ดื่มครั้งที่3ค่ะ
ค่ะ จ้า
ไปต่อ F43
มา
ออนไลน์เปิดมา4ดื่มครั้งที่1 4ดื่มครั้งที่
จ้า ค่ะ
2และ4ดื่มออนไลน์จ้ะ
จ้าไปต่อ F22 กับน้องเติ้ลลงหรือยังลูกโอเค
ลองแล้ว
ไปต่อ F25
F89 จ้า
ออนไลน์เปิดมา4ดื่มจ้ะ4 ดื่มครั้งที่ 1 4ดื่มครั้งที่
เออ เออ
จ้า
2และ4ดื่มออนไลน์จ้ะ
ไปต่อ F59 จ้ะ
อ่า
59 เปิด4ดื่มที่โต๊ะ V9 ครั้งที่1
ค่ะ
เออนิสัยล่ะพี่เก่า
4 ดื่มที่โต๊ะ V9 ครั้งที่
จ้
เออ
2 และ4ดื่มที่โต๊ะ
า
V9 ครั้งที่
เย้
3 ไปต่อกับ
เออ
F
เอฟเนี่ยเออ
ไหนดี
F ไหนดีแม่ คุณลูกค้าอะไรเพิ่มเติมมาได้นะจ๊ะสวัสดีคุณลูกค้านะคะ
จ้า
ว้าวคุณลูกค้าสวยจัง
ใช่แล้วจ้ะพี่
มา F ไหนต่อดีครับพี่จ๋า
ถ้ายังไม่มีนะจ๊ะขออนุญาตฝากกันด้วยนะจ๊ะปาร์ตี้ในแขกนี้เราจะมีกัน2ปา
โอเค